สวัสดีค่ะ วันนี้ pick a card ในหัวข้อที่ว่าราศีใดมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์มรดกจากญาติผู้ใหญ่ คลิปนี้เป็นแบบ timeless สามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิดและราศีเกิดไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับบุคคลท่านใดท่านหนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานน้อมรับคำทำนายดีๆไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะว่าเป็นราศีของคุณหรือเปล่าว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์มรดกจากญาติผู้ใหญ่ ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาเฉลยแล้วนะว่าราศีของคุณหรือเปล่าที่มีเกณฑ์รับโชครับทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่ ราศีแรกได้แก่ ราศีมีน ราศีที่สองได้แก่ราศีธนู และราศีสุดท้ายที่มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์มรดกจากญาติผู้ใหญ่ได้แก่ราศีพิจิก น้อมรับคำทำนายดีๆไปด้วยกันฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ